สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า มื้อนี้ได้เมนูขนมจีนสูตรนครพนมค่ะ แต่ว่าเส้นขนมจีนไม่ใช่เส้นนครพนมนะคะ เส้นขนมจีนครูจุ๋ยจ้ะ เส้นยาวเหนียวนุ่ม เส้นยาวเหนียวนุ่ม เป็นเมนูนึกถึงนครพนมเนาะ ไม่ได้ไปสักที ก็เลยจัดสไตล์นี้เลยจ้ะ นี่ พริกป่น พริกป่นนี่แบบหอมแบบ น้ำตาลสัก ปกติกินขนมจีนก็บ่เคยใส่น้ำตาลเด้จ้ะ ลืมเสียบไมค์จ้ะ ปกติกินขนมจีนนะก็บ่เคยใส่น้ำตาลเด้จ้ะ แต่ว่าไปได้สูตรมาจากทางนครพนมนั่นล่ะจ้ะ ก็เลยติดใจในความอร่อย น้ำก็ใส่หลายหลาย เป็นแบบเจิ่งนองเลย น้ำนองเต็มตลิ่งพุ้นน่ะ ขออนุญาตโคเรโคเรกันนะจ๊ะ คนๆ ก่อน อร่อย บ่กล้าคนแฮง น้ำหลาย ผักเรา มื้อนี้ถ่ายวันที่ 1 เดือนกันยายนนะคะ เป็นมื้อวันหยุดจ้ะ ก็เลยเฮ็ดเมนูนี้ไว้ คิดว่ากินในคลิปแล้วแล้วก็จะไปกินนอกคลิปต่อจ้ะ ถ้าหิวกะส่งๆๆๆ กินง่ายๆ วันหยุดมื้อจะบ่ไปใดจ้ะ จะอยู่บ้าน พักผ่อน อันนี้เป็นพริกเกาหลี ใส่มาเพิ่มสีสัน แซ่บ เส้นยาวคัก อร่อย ผักลวกไหมจ้ะ ลวกใส่ฮอดผักปังเลย แซ่บ ผักปังลวกก็จะเป็นแบบลื่นๆเนาะ อร่อยดี เด็ดก่อน กินไปเนี่ยแซ่บ คลุกคลิก หน่อยๆ เอาเจาะ แต่ว่ากะจานใหญ่เติบเลยจ้ะ <laughs> เข้ามาเอาจอมือ ถั่วงอกนะ แซ่บ อร่อยฟิน แซ่บ อร่อยมาก เมนูมักแล้วจ้ะ เมนูเส้น เมนูเส้นนี่กินกับหยังก็แซ่บ สำหรับคนมักว่าคือเหมยน่ะ ส่วนตัวไม่มัก ใส่มือกันเด้อบัดนี้ กินทรงยากๆ นี่ ใส่มือนี่ล่ะจ้า นี่ แซ่บ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ถ้าไม่กินสลัวหรือว่ากินหมู่มากก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะจ้า มื้อนี้ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่จ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย